胸ぐらをつかまれて強烈なパンチを。
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับ wannabeice เหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับการรีวิวกล่องหนังสือที่ผมเพิ่งสั่งจากสยามอินเตอร์คอมิกนั่นก็คือดาบพิฆาตอสูรเล่มจบนั่นเองนะครับ นั่นคือเขาเปิด pre-order เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมา และผมก็ได้รับแล้ว เพราะเขาเริ่มจัดส่งเมื่อวันที่ 31 พฤษภาคมเมื่อวานนี้เอง แล้วผมก็ได้รับ วันนี้เราก็จะมาแกะกล่องรีวิว แล้วก็ดูว่าเป็นยังไงกันบ้างสำหรับดาบพิฆาตอสูรเล่ม 23 เล่มจบเล่มสุดท้ายของซีรีส์เรื่องนี้แล้วเอาละครับเรามาแกะกันเลย เรามาดูกันนะครับสำหรับดาบพิฆาตอสูร เล่มสุดท้าย เล่ม 23 ของเรา ไม่มีใบเสร็จอะไรมาให้นะครับ ก็แพ็ค bubble มาอย่างดีนะครับ อันนี้เป็นแพ็คพิเศษนะครับ ราคา 300 กว่าๆนะครับ เรามาแกะ bubble กันก่อน ห่อมาอย่างแน่นหนาเลยครับ ด้านบน ข้างโอ้แพ็คมา ทุกมุมเลย นี่ครับดาบพิฆาตอสูรเล่ม 23 ฉบับพิเศษราคา 380 บาท แต่ถ้าสั่ง pre-order จะเหลือประมาณ 363 บาทนะครับ นี่ครับรูปเล่ม ดาบพิฆาตอสูรฉบับพิเศษพร้อมลายเซ็นตั้งโชว์ของแถม limited เล่มจบแล้วนะครับ สำหรับซีรีส์นี้ก็ติดตามกันมาอย่างยาวนาน กล่องบรรจุ standee นะครับเป็นแบบนี้ ข้อควรระวังครับ ผลิตภัณฑ์นี้ใช้สำหรับตั้งโชว์ กรุณาอย่านำผลิตภัณฑ์นี้ ไปใช้นอกเหนือข้างต้น กรุณาเก็บให้พ้นมือเด็ก อย่าเขวี้ยงหรือปา เพราะอาจทำให้เสียหาย ห้ามใช้สารเคมี ทำความสะอาดและเก็บในอุณหภูมิที่เหมาะสมนะครับ ก็คืออย่าร้อนเกินนะครับ เขาน่าจะบอกว่ามันจะละลาย นะครับ เรามาแกะกันเลย มีซีตรงนี้ อ๋อ เป็นปกข้างนอก ดึงออกมาก่อนครับ ชึบ นี่ก็เป็นปก โอ้ ดูดีกว่า ทุกเล่มที่ผ่านมานะครับ เพราะว่ามันเหมือนสันแข็งแล้วเขาทำดี กว่าเดิม ดีกว่าเล่มพิเศษเล่มแรกนะครับ เรามาดู อันนี้เป็นเล่มจบนะครับ ว้าว เล่มหนามาก หนากว่าเล่มที่ผ่านมาทุกเล่ม แล้วก็นี้เราก็มาดู ของแถมฉบับพิเศษ standee ตั้งโชว์นะครับ Not to be sold นะครับ ห้ามขายนะครับ ของแถม เฮ้ย ผมทำกล่องยับ ไม่เป็นไร ของแบบนี้ ภายในเขาก็จะมีการกระแทกมาให้นะครับ นี่ครับ การกระแทกมาให้ แล้วเขาก็มี พลาสติกแปะข้างบนนี้มาให้นะครับ เพื่อกันการ กระแทก แล้วก็แกะข้างบนเบาๆ ดึงออกมา อ๋อ มีติดข้างล่างนิดนึง standee ตั้งโชว์นะครับ ใช้งานยังไงเนี่ย โอ้ เขามี ตัวสติกเกอร์แปะข้างหลังมาให้อีกด้วยนะครับ เขาก็แกะออก ชึบ ก็จะเป็นรอยนิดๆนะ โอเค แยกออกเป็นสองส่วนแบบนี้ ส่วนล่างก็แกะออก โอ้ เหมือน จะมี รอย เหมือนอะไรมันบวมตรงนี้นะครับ ผมคิดว่ามันน่าจะเกิดจากการแปะเทปทิ้งไว้นานๆ แล้วมันก็บวมแบบนี้นะครับ ข้างล่างก็มี แกะออก วิธีใช้งานก็น่าจะ วางลงไปแบบนี้นะครับ แล้วก็เสียบลงไป เราก็จะได้ standee ตั้งโชว์ ดาบพิฆาตอสูร เล่มสุดท้ายนะครับ ที่รอคอยกันมาอย่างยาวนาน เป็นการจบซีรีส์เรื่องนี้นะครับ ยังเหลืออีกนิดนึงนะครับ ก็คือเรายังไม่ได้แกะรูปเล่ม เดินดูเลย มาแกะรูปเล่มกันด้วยเลยดีกว่า ผมว่าคุณภาพก็น่าจะ ตาม เล่มอื่นๆที่ ออกมาก่อนหน้านี้นะครับ ยกเว้นจะมาเจอเคสเฟลที่ผมหรือเปล่า ก็มาดูกัน อุ้ย standee ล้ม นี่ครับ การต่อสู้ของมูซัน ต้นกำเนิดอสูรและทันจิโร่เข้าสู่ฉากสุดท้ายแล้ว มาดูทางด้านปกในกันหน่อยว่าเป็นยังไง ปกในก็เป็น พวก เหล่าแก๊งของเขาและเนซึโกะนะครับ ข้างหลังก็เป็นตา ตุ้มหูของทันจิโร่นะครับ ถ้าใครไม่ต้องการซื้อแพ็คแบบ พิเศษนะครับ ก็สามารถซื้อเล่มธรรมดาได้นะครับ ราคาขายอยู่ที่ 85 บาทนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆนะครับที่สนใจดาบพิฆาตอสูรเล่ม 23 นะครับ ก็สามารถสั่งซื้อได้ที่เว็บสยามอินเตอร์คอมิคเลยนะครับ ก็คือเข้าไปพิมพ์ในเว็บสยามอินเตอร์ช็อปนะครับ สยามอินเตอร์ช็อปแล้วก็พิมพ์ search ว่าดาบพิฆาตอสูรนะครับ นี่ครับดาบพิฆาตอสูรก็จะขึ้นอันแรกเลยว่าเป็นดาบพิฆาตอสูรเล่ม 1 ถึงเล่ม 23 แยกเล่มนะครับ แล้วก็จะมีแบบ รวมเล่ม 1 ถึงเล่ม 22 ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจก็เข้ามาแล้วก็ เลื่อนไปดูอันล่างสุดนะครับก็เขียนว่า เล่ม 23 นะครับ เพื่อนๆก็กดใส่ตะกร้าแล้วก็ สั่งซื้อได้เลยครับ ส่วนเล่ม ฉบับพิเศษนะครับ ก็ตอนนี้ไม่สามารถ pre-order ได้แล้วนะครับ เนื่องจาก ปิดรับไปแล้วแต่เพื่อนๆยังสามารถไปซื้อได้ที่ ร้านหนังสือใกล้บ้านท่านได้นะครับ เพราะว่า จะมีหนังสือลงตามร้านหนังสือทั่วไปด้วยครับ ครับ ยังไงวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกๆคนมากนะครับ ที่รับชม wannabeice จนถึงตอนนี้สำหรับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง wannabeice ด้วยนะครับ ถ้ามีอะไรสามารถ คอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ wannabeice ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ ขอบคุณทุกคนครับ
君に染まってしまえば染まってしまえば心遊ばせよそ見してないで。